ค่ะ วันนี้ช่างมาเก็บรายละเอียด เพราะพรุ่งนี้ช่างจะกลับบ้านแล้วค่ะ จะอยู่แค่พรุ่งนี้อีกวัน วันนี้มาเก็บรายละเอียดทำทำสีเพิ่ม แล้วก็ติดไฟอะค่ะ แล้วก็เป็นคนคอยส่งงาน ตัดแล้วก็ส่งงานต่อ อืม ทาให้โจ๊ะเลยนะโจ๊ก
ครับ
อ่า ทาให้โจ๊ะนะ แจมแจม หน้าต่างตรงไหนปิดลำบากก็
แก้ใหม่อีกทีครับ
เออ แก้ให้พี่ด้วย ทำเป็นทุกอย่างกันทุกคนเลยค่ะ ต้องไม่เลือกงานนะคะ นี่ค่ะ ช่างเขาออกยึดกับบ้านเลยอะค่ะเหล็ก แล้วตรงนี้เดี๋ยวเขาไขน็อตนะคะ ยึดกับเสา ส่วนกับเนี่ยเขาเหล็กเขายึดไว้เลย นั่นค่ะ แต่ละเสาเขายึดไว้เลยค่ะ ส่วนอันนั้นน้องกำลังจะเปลี่ยนเสาเนี่ยค่ะ เสาอันนี้มันเป็นเสาหลอกไว้ก่อนนะคะ ซื้อโดนัทมาเลี้ยงน้องๆอะค่ะ
บอกให้เมื่อกี้วางแล้ว หนึ่งสยามครับ
<laughs> ทีมงานหนึ่งสยามค่ะ พักเบรกรับประทานโดนัท
ครับ ลองบอก
ติดเสาจริงแล้วค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ฝนตกแล้วนะคะ ปล่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คุณกิติ จาก บ้านน็อกดาวน์ชาแนลพอดีมารีวิวของบ้าน ของสวนสุพรรณหรรษาค่ะ ค่ะ บ้านสวนสุพรรณหรรษา มุมไกลๆนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเรามองมุม จากบริเวณที่ห่างจากบ้าน เนี่ยค่ะ ทางน้องเขากำลังเดินสายไฟอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สายไฟหนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุดเสานี้ แล้วก็ตรงนี้อะค่ะ แล้วก็เป็นหน้าห้องน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องเขาทาสีพื้นนะคะ เนี่ยค่ะ อ๋อ อันนี้ทาสีห้องน้ำ น้องเขาคนสี แล้วมีทาข้างนอกอีกหนึ่งคนนะคะ อันนี้ข้างขวาทาเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย เพดานก็ทาเรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มลงพื้นแล้วนะคะ รอบแรก